สไปร์ท SPD แฉเบสท์ คำสิงห์ขับรถกลางดึกร้อยกว่ากิโลมาบ้านหนุ่มแพททริค เรียกว่าตั้งแต่เป็นสาวโสดก็ฮอตสุดๆค่ะสำหรับสาวเบสท์ คำสิงห์ไม่ว่าตอนนี้จะเข้าใกล้หนุ่มๆคนไหนค่ะก็ถูกจับตามองว่าเป็นหวานใจคนใหม่หรือเปล่า อย่างล่าสุดค่ะก็ถูกจับตามองความสัมพันธ์กับแพททริคปวลิตค่ะหนุ่มโสดบ้านรวยลูกเจ้าสัว หลังที่ทั้งคู่ค่ะมีโอกาสได้ร่วมงานถ่ายคลิปด้วยกันแถมในคลิปค่ะยังมีช็อตที่ทั้งคู่นี่จีบกันเบาๆอีกด้วยนะคะโดยสาวเบสค่ะเป็นคนเปิดถามเองเลยว่าถ้าเบสท์ คำสิงห์จีบแพททริคจะติดไหมคะงานนี้ค่ะหนุ่มแพททริคบอกว่ามันก็ติดตั้งแต่วันแรกแล้วก็ดูก่อนตัวเองก็เจ็บมาเยอะเหมือนกันแล้วผมต้องรอคุณอีกกี่ปีว่ามาคุณบอกให้ผมรอต้องรอกี่ปีสาวเบสบอกว่าถ้ายี่สิบห้ารอได้ไหมอีกสองปีด้านหนุ่มแพททริคก็บอกว่าได้ให้ดูความพยายามของผมได้ปล่ะงานนี้ค่ะทำเอาแฟนๆเนี่ยฟินกันสุดๆค่ะแถมยัง cheer up ให้ทั้งคู่นั้นเป็นแฟนกันอีกด้วยค่ะนอกจากนี้ค่ะสาวเบสยังเจอหนุ่มสไปร์ท SPD แฉว่าสาวเบสถ่ายละครตั้งแต่เช้าและตอนนี้จะเที่ยงคืนแล้วและนัดมาที่บ้านแพททริคแต่ต้องขับรถร้อยกว่ากิโลมาที่นี่แต่สุดท้ายค่ะสาวเบสก็มาหาจริงแถมสาวเบสค่ะยังบอกอีกว่ามาเพื่อหนุ่มแพททริคนั่นเองค่ะ
มีคนคนหนึ่งเขาถ่ายละครตั้งแต่เช้าเลยเช้าตรู่นะ แล้วตอนเนี้ยเกิดไปเที่ยงคืนละผมนัดเขามาที่นี่
อืม
แล้วเขาต้องเลิกจากกองละครแล้วขับรถมาที่เนี่ยประมาณร้อยกว่ากิโลใช้เวลาประมาณสองชั่วโมง
ร้อยโล
ใช่ แล้วแพททริกว่าเขาคนนั้นอ่ะจะมาตามคำขอของผมไหม
ก็ไม่รู้ดิ
แต่ว่า
ฮะ
เขามา
เอ้ย
มาจริงๆ
มา มา เฮ้ย
เฮ้ย
งานนี้ความสัมพันธ์ของสาวเบสกับหนุ่มแพททริคจะขยับความสัมพันธ์เป็นแฟนกันหรือเปล่ายังไงก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปค่ะ